นายแพทย์วิทิต อรรถเวชกุล ผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรม เป็นประธานในการประชุมคณะทำงานส่งเสริมการตลาดภาคเอกชนปี 2555 ณ โรงแรมมณเฑียรริเวอร์ไซด์กรุงเทพ เมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมา
ครับก็ยินดีครับที่ได้พบกับทุกท่านในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ท้ายเดิมก็คือจะมุ่งไปสู่เรื่องของการ สนับสนุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ ในเรื่องของยาในเรื่องของนโยบายนะครับ แล้วก็หันไปทางด้านเพื่อสังคมมากขึ้นนะครับ
โดยผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้เป็นผู้บริหารขององค์การเภสัชกรรม ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการตลาดภาคเอกชน และแกนนำผู้จำหน่ายช่วง ซึ่งเป็นตัวแทนร้านยาที่จำหน่ายยาขององค์การเภสัชกรรมที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ เพื่อร่วมกันหารือแนวทางในการแก้ไขปรับปรุงระบบการขาย ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการจำหน่ายยาขององค์การเภสัชกรรม ในร้านยาที่เป็นตัวแทนจำหน่าย ตลอดจนการรับทราบปัญหาในด้านต่างๆ อาทิเช่น รูปแบบและระยะเวลาในการส่งเสริมการขายผลิตภัณฑ์ การออกผลิตภัณฑ์ใหม่ การปรับปรุงบรรจุภัณฑ์ ตลอดจนการสร้างภาพลักษณ์ผ่านสื่อต่างๆ ในชื่อของ GPO คือองค์การเภสัชกรรม เหล่านี้เป็นต้น สำหรับผลการหารือในครั้งนี้ ฝ่ายการตลาดและการขายองค์การเภสัชกรรม จะรวบรวมเป็นข้อมูลเพื่อพิจารณาแก้ไขปรับปรุง และนำเสนอต่อการประชุมใหญ่ผู้จำหน่ายช่วงในคราวต่อไป
ด้วยความรับผิดชอบที่มีมากกว่าผู้ผลิตยา องค์การเภสัชกรรมจึงไม่หยุดนิ่งที่จะคิดค้นวิจัยพัฒนายา เพื่อดูแลสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนไทยอย่างเข้าถึงและเท่าเทียม องค์การเภสัชกรรม รับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ